สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ลง 3 คลิปเลยนะ ก็มาอยู่กับเว็บ WomPay นะฮะ ในส่วนของรายได้เนี่ยผมจะมาสอนหา EOS เพิ่มจากตรงChallenge นะฮะ ก็ให้หา Challenge สักอันหนึ่งนะฮะ ก็ที่เราถูกใจนะ คิดว่าทำง่ายนะฮะ อันนี้ก็เหมือนจะแข่งกัน on เกมเกมนี้นะฮะ ส่วนตัวผมลองโหลดมาแล้วเกมมันเข้าไม่ได้นะ น่าจะเป็นกับโทรศัพท์ไม่รองรับหรืออะไรสักอย่างนะฮะ on 14 ชั่วโมงนะอันดับ1นะได้ 1.8 EOS เลยนะครับถือว่าเยอะนะ ก็ ถือว่าเยอะนะครับ ก็สำหรับใครสนใจก็ ทำ challenge นี้ก็ได้นะ แต่ทำหลาย challenge พร้อมกันได้นะ อันนี้ก็เหมือนจะใครจะเคลียร์เลเวลได้ไวกว่ากันนะฮะ ในส่วนของตัวนี้นะผมเคยเล่นแล้วไม่ผ่านนะ ไม่รู้ว่ามันจอยเพื่อนได้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมลองจอยแล้วมันเข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น challenge นะ ผมก็ยังงงๆอยู่ว่ายังไงนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาให้ถือหรือว่าให้ซื้อให้ขายหรือยังไง อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญของมันนะแต่ว่าแต้มไม่ขึ้นนะ ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้อ่านนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ NFT นะฮะ เป็นการ์ดนะครับ สามารถซื้อขายได้นะ สามารถซื้อขายได้นะครับ ก็คลิปเก่าก็มีสอนอยู่นะฮะ ให้กด View in Wombat นะ แล้วก็เข้าไปที่ตลาดได้เลยครับ ตั้งราคาได้นะ จะซื้อหรือจะขายก็ได้นะครับ ส่วนการถอนเนี่ย เข้าแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูประวัตินะครับPayout นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Challenge นะฮะ ผมได้มา 0.7 EOS นะ ได้ที่ 13 นะครับ ถือเหรียญ ไม่ใช่ถือเหรียญนะ ถือเป็นการ์ด NFT นะฮะ ถือเป็นการ์ด NFT กี่ใบนะ 3หรือ4ใบเนี่ย 3 ใบนะฮะ ผมลองซื้อใบที่ 4 มาแล้ว เหมือนมันจะบั๊กนะ ผมกดผิดนะ ขอโทษนะ ก็ไปที่ Wombat นะฮะ เดี๋ยวจะถอนไปที่ Binance เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองถอนให้ดูนะ ขอตัวเข้าไปดู address ที่ Binance แป๊บนึงนะครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ copy อันแรกมานะครับ เดี๋ยวจะส่งไปนะฮะ recover นะฮะ ไม่ใช่ recover ช่างแม่งเถอะครับ <laughs> ลิ้นพันกันหมดละEOS Memo นะฮะเอาตัวนี้มาใส่ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปทั้งหมดนะครับ send max นะฮะ อ๋อผมใส่ผิดนะเบอร์ <laughs> ไอ้ด้านบนจะใส่เป็นจำนวนนะครับตัวนี้ก็ใส่เลข memo นะด้านล่าง ขออภัยนะฮะกด confirm นะครับ จะขึ้นมาให้ confirm อย่างนี้นะฮะกดไปนะฮะถ้าบั๊กส่งไม่ไปก็ส่งใหม่นะฮะ ทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับ กดไปฮะ ส่งแล้วนะฮะ เข้าไปดูที่ block.io ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น transaction นะ TXID ขึ้นมาให้ดูเนาะก็ ในส่วนของเว็บนี้ก็จ่ายจริงนะผมก็ถอนหลายครั้งแล้วนะฮะ แล้วก็สามารถเล่นได้ฟรีๆนะครับก็ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ใช้เวลาส่งไม่นานนะฮะ100 กว่าวินะเดี๋ยวผมจะรอเงินเข้าอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็TXID โอนเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปเช็คใน Binance กันนะครับ ดูซิว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะฮะ น่าจะรอไม่นานนะครับนะก็รอสักครู่นะ แล้วก็เหรียญ EOS ที่เราโอนเข้ามานะก็เข้าแล้วนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ